โอเคนะ ไปแล้วนะ let's go ต่อ พี่ พี่ อันนี้เมดแสงนะ น่าจะแม่นสามร้อยยี่สิบบวกกัน ถึงเวลาที่เราต้องทำฮิวแล้วอัดทุกอย่างนะฮะ อืม เฮ้ยทำไมรอบนี้ดันบัฟเล่น รอบนี้ดันแบบตีออก เออเก็บจะเก็บตังไปทำเทียนะคะ มาดันธรรมดาแทบไม่ได้ตี เพราะว่า skill มัน skill ที่เป็น buff ที่ช่วย heal อะค่ะ มันลด damage เราด้วยก็คือต้องตีรัวๆเลยตีไปก็ไม่มีประโยชน์ อ่ะบอสนี่จะเอาไง ถ้าคอมเมนต์ไปขออภัยนะคะ เดี๋ยวได้อ่าน สวัสดีครับ อุ๊ยอันนี้ <laughs> เราจะดุกดิกเหมือนไม่ค่อยจะมีคนโลก โอ้โห คือชั้นชั้นห้านี่น่าจะเอาไว้สำหรับคลาสสามลงกันป่ะคะ ชั้นห้าชั้นสี่อะไรเงี้ย โอ้ย โอ้โห แรงเวอร์ สวัสดีครับคุณตะวันสวัสดีค่ะ ตาเหลือยี่สิบอันใช่ไหมคะ ตาขึ้นปะคะวันนี้สองร้อยเก้าสิบปะ อืม ไม่ทำไมรอบนี้เหมือนดูไว ไม่ดูนะดูนะ ไม่ทำไมโอ้โห เอ้ยผิดผิดนั่นไง กดฮิวไม่ทัน หนึ่งจิ้ม ไม่เช็ดลูก โอเค เซิร์ฟคุณได้ราคาอะไรดวงจันทร์ ทูเดอะมูน แต่เซิร์ฟนี้แบบซื้อขายราคาแบบซื้อขายง่าย แต่ตอนนี้มันปรับ ปรับราคาตลาดไหมคะ แบบว่าเราขายของแล้วต้องกด รอเพชรนานมากเลยไม่ได้ตี ป้าบ โอ้ เรียบร้อย โอ้ยยังยัง <laughs> ยังอยู่ อะโธ่นั่นไง <laughs> เชอรี่ แล้วก็ช่วยไม่ได้ด้วยมันรอบ จำกัดรอบใครรอบมัน นอกจากจะเติม แต่ถ้ามันช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย ของมันจะถูกกว่านี้เยอะเลย มันก็น่าจะทำถูกแล้วแหละ เพราะว่า อุ้ย โอ้โห แพ็คเด้งรัวๆเลยฮะ มาสามแพ็ค ครบแล้ว ขอบคุณค่ะ เย้ เดี๋ยวไปเปิดของ เปิดกล่องได้อะไรบ้าง เอาแล้วนะ ชึบ โอ้โห